แม่เปิดใจทั้งน้ำตาหลังลูกสาวถูก 18 ล้อชนท้ายอัดร่างดับทั้งที่กำลังจะแต่งงาน จากกรณีรถบรรทุก 18 ล้อพุ่งชนรถ 4 คันที่จอดอยู่หน้าโรงงานที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกทำให้นางสาวณัฐการวัย 27 ปี ซึ่งกำลังจะแต่งงานวันที่ 25 ธันวาคมนี้ เลิกงานเดินออกจากโรงงาน โดยมีแฟนหนุ่มขับรถปาเจโร่มารอรับ ถูกรถชนจนเสียชีวิต ซึ่งทางด้านของนางลัดดาสุดคงอายุ 52 ปี แม่ของนางสาวณัฐการผู้เสียชีวิตเล่าว่า ก็ไม่รู้จะพูดอะไรกับคนขับรถ 18 ล้อ ลูกสาวก็เสียไปแล้ว อยากให้เขามาทำที่ตามเขาพูดที่ทำให้ลูกสาวเสียชีวิต เพราะลูกกำลังจะแต่งงาน เตรียมงานไว้หมดแล้ว ความฝันล่มสลาย โดยยังไม่ได้ตั้งตัวเลย เมื่อวันก่อนยังคุยกันเรื่องแจกการ์ดแต่งงานกันอยู่เลย จนได้รับโทรศัพท์ ซึ่งก่อนหน้านั้นยังบอกลูกสาวว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งขับรถ แต่ลูกสาวบอกว่าไม่ได้ขับ แฟนเป็นคนขับรถไปรับไปส่ง ซึ่งคนใต้ถือเพราะลูกสาวเข้าวัยเบญจเพส อยากบอกลูกชาติหน้ามีจริงมาเป็นแม่ลูกกันอีก ไปแล้วไปเลยไม่ต้องมีทุกข์ ไม่ต้องห่วงข้างหลัง เกิดมามีบุญวาสนาแค่นี้ ส่วนศพลูกสาวทำพิธีทางศาสนายังไม่ได้คุยกัน เพราะต้องรอญาติเดินทางมาจากทางใต้ให้มาถึงก่อน แต่คาดว่าไม่เกินวันจันทร์ที่ 12 ธันวาคมนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก mumkhao ขอบคุณค่ะ